เอาเงินนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสนี้กันนะครับทุกคนนี่เห็นคูณ2ไหมมันเหลือ5นาทีกว่านะ ซึ่งรหัสนี้นะครับก็ใช้ผลควันถาวรนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับเผื่อใครไม่เชื่อนะว่าผลควันถาวร ดาบแชงก็มีแค่มาร์หนึ่งนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่มาร์หนึ่งใช่มีแค่ skill ตัวนะครับ ตอนที่ก่อนแม็กมานะเวล359ก็หาคลิปประมาณนี้ ผมจะแสดงให้ดูนะแต่ก่อนอื่นขอ ไปเอาตังค์จากไอ้ตัวนั้นก่อน ก็จะลองซื้อผลกากกังๆนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนดู มอนพวกนี้น่าจะได้นะเก็บตังค์ น่าจะได้อยู่ ทุกคนน่าจะได้นะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมตังครบที่จะพร้อมซื้อผลกิโล แล้วก็ซื้อเรือไปนู่นเดี๋ยวว่าจะมาตัดไปตอนนู้นเลยดีกว่า นี่แหละนะก็คือรหัสที่ผมจะมาพิสูจน์ให้ดู เล็กๆนิดนึง นี่นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะพิสูจน์นะครับนี่คือในร้านค้าทุกคนเห็นผลกิโลได้ไหม 5,000 บาท อันนี้ทั้งหมดคือผลกิโลของแท้ 100% แล้วผมแสดงให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับเผื่อใครไม่เชื่อ ดู ผล ควันสวมใส่ เย่สวมใส่เย่ นี่นะครับนี่คือผลควันถาวรที่ผมบอกนะ ถ้าใครจะได้นะครับก็ กดไลค์คลิปนี้ถึง200ไลค์แล้วผมจะมาแจก กันอีกทีนะครับในใต้ช่องคอมเมนต์ก็ฝากด้วยแล้วกัน